สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็ นะฮะก็ตอนนี้อยู่ช่อง lungboo นะ <laughs> นะฮะ lungboo กินจังนะฮะ อ่ะ ก็พอดีผมได้ไอ้กล่องนะฮะกล่องสุ่มมานะฮะเป็นกล่องสุ่มของDJI 13 Store นะครับ จากเพจ DJI ชัวร์นะ ฮะก็ มันเป็นกล่องสุ่มของเจ้า Osmo Action นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบก่อน นะครับก็อ่ะเนี่ยนะครับผมมีเจ้า Osmo Action คือตัวนี้นะฮะแกะดีกว่า นะฮะ ซื้อมาไว้นานแล้วนะฮะไม่ค่อยได้ใช้เลยไปใช้ไม่กี่ทีนะครับเนี่ย แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะใช้ได้ดีอยู่ดีทีเดียวเลยนะครับ ก็ เป็นกล้อง Action Camera ที่มีหน้าจอ2หน้าจอนะฮะก่อนที่ GoPro จะมีมั้งฮะแล้วก็กล่องสุ่มตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม พวก Accessory นะครับของเจ้า Osmo Action นะครับ ตัวเวอร์ชันแรกนะครับยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็ซื้อมากล่องสุ่มก็499 บาทนะครับ499 บาทก็เดี๋ยวมาดูกันว่า499 บาทของผมเนี่ยนะครับ ได้อะไรบ้างนะฮะได้อะไรบ้าง นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะก็ แกะแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมฉีกกันเลย นะครับขออนุญาตแกะนะฮะ นี่Osmo Action มานะฮะ นี่ฮะ ฉีกเลยนะฮะ ได้มาแล้วฮะ <laughs> นี่ฮะ ของในกล่องเป็นประมาณนี้นะฮะการแกะกล่องโคตรปานี่เลยกู <laughs> นะฮะเดี๋ยวลองมาดูทีละชิ้นแล้วกันนะฮะว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ผมวางไงวางอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เริ่มจากอันใหญ่ๆยับๆนี่ก่อนแล้วกันนะฮะ เนี่ย นะฮะเป็น ND filter ป่ะฮะเนี่ยฮะเป็นน่าจะเป็นอันนี้ผมกล่องนี้หลบไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมหยิบมาทีละอย่างแล้วกันนะฮะ เป็น ND filter นะฮะนี่ฮะน่าจะเป็น ND filter นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะด้วยดีกว่านะ เนี่ยนะฮะเป็น ND filter ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะ ปึ๊ด นะครับเนี่ย โหมีตลับด้วยครับ นี่ฮะเป็นฟิลเตอร์สำหรับใส่หน้าเลนส์แบบนี้ นี่หล่อเลยนะฮะ นี่หนึ่งชิ้นเป็นฟิลเตอร์อะไรวะเนี่ย เป็น ฟิลเตอร์ น่าจะเป็น ND แหละนะครับ แล้วนี่อะไรอ๋อมีแถมผ้าด้วยในกล่องนะฮะ เป็นฟิลเตอร์แล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อ นะฮะน่าจะเป็น ND แหละฮะ อ๋อเป็น CPL ฮะ CPL ก็ จะเป็นฟิลเตอร์ที่ช่วยเพิ่มแสงนะเพิ่มแสงอะไรต่างๆนะเดี๋ยวลองดูนะฮะตัวนี้ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมลอง search ดูให้ดูดีกว่านะฮะ นะฮะ CPL ผมซื้อทั้งกล่องมา499 บาทนะ CPL Fill นะฮะ CPL Filter Osmo Action สำหรับใครจะใช้นะฮะ Osmo Action ยังใช้ได้อยู่นะ นี่ฮะ ก็ตกอยู่ประมาณเนี่ยนะฮะราคา200 บาทนะ200 บาท แต่ว่ายี่ห้อใช่เปล่า ยี่ห้อเป็นของเราเป็นไอ้นี่นะ PGY Tech นะฮะ PGYTECS ตัวนี้ผมมีของเยอะเหมือนกันยี่ห้อเนี้ย โอ้นี่ฮะ CPL Filter ฮะของ Osmo Action ราคา ขายนะตอนนี้นะฮะ400ครับผม419 บาทครับ นะฮะ419 บาท นะฮะโอ้อันเดียวก็เกือบจะคุ้มแล้วครับผมเนี่ย CPL Filter นะฮะนี่ผมเปิดไว้ให้ดูนะ มาเดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปครับ ปั๊มปั๊มเนี่ยฮะไม่รู้อะไรครับ เขียนไว้ 1,050 <laughs> เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้เคสนะฮะเป็นเคสกันน้ำครับผม นะฮะเคสกันน้ำนะฮะยี่ห้อไม่ระบุนะฮะเดี๋ยวผม search ให้ดูฮะ เคสนะฮะ ราคาไม่กี่ร้อยหรอกครับแต่ว่าผมก็ถือว่าคุ้มละเคสกันน้ำจริงๆ Osmo Action กันน้ำอยู่แล้วนะฮะ ลงน้ำได้แต่ไม่ลึก Osmo คือไอตัวนี้มันไม่มียี่ห้อเนาะ Osmo เอา Action เคสกันน้ำก็ไม่มียี่ห้อก็ตกอยู่200ฮะ น่าจะอยู่ราคานี้แหละเนี่ย ตัวนี้แหละ200บาท นะฮะเนี่ย199นี่ไปแล้วนะ เมื่อกี้ตีไป400นะเพราะว่ามันมีเกินด้วยนะฮะ อันนี้ตีไปอีก200นี่ ออกจากถุงเนี่ยออกจากถุงเนี่ย400กับ200ก็600เข้าไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ คุ้มแล้วฮะ แล้วก็นี่ฮะมาอีกอันหนึ่งฮะนี่ถุงใส่ Osmo Action ครับกำลังอยากได้อยู่พอดีฮะ นี่ฮะ นี่ถุงใส่นะ ยี่ห้อเทเลซินนะฮะเดี๋ยวผม search ให้ดูราคาเท่าไหร่ เทเล ซิน Osmo ถุงใส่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  Osmo Action มีไหมเนี่ย กระเป๋าต้อง search คำว่ากระเป๋าด้วย นะครับเมื่อกี้ก็600ไปแล้วนะ ตีคร่าวๆนะฮะราคา คุ้มแล้วฮะ คือที่เพจเขาเคลมมาว่าได้เกิน 2,000 อ่ะได้ประมาณ 2,000 บาทอ่ะ นะฮะเอาผมไปแล้ว600นะฮะนี่อันนี้ก็อีก129 บาทนะ นี่เห็นไหม129 บาท นะครับ โอ้ก็ ตีไป เท่าไหร่730 บาทแหละนะฮะโอ้โห แล้วก็หยิบมาอีกอันนึงครับยังไม่หมดต่ำนี่ กำลังอยากได้อยู่พอดีนะครับ นี่ เป็น bracket นะครับ อันนี้ เอาไว้แบบ เขาเรียกว่าอะไรใส่ไอ้นี่นะ ใส่แบบ หน้าอกอะไรเงี้ยนะฮะให้มันยืดยืดนะฮะเดี๋ยวผมขอ search ราคา L bracket ตัวนี้ก็ไม่ถูกนะครับ แต่ผมกำลังอยากได้พอดีฮะ โอ้ L L B A B R R A C K E T พอดีผมพิมพ์ไม่ถนัดนะ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ นี่ฮะ L bracket Action Camera อ้าว ไม่มีว่ะ ผมเคยเห็นอยู่นะ มันยังมีขายอยู่ นะฮะ ของนี่แหละ PGY PGY Tech นี่ TECH ด้วย นี่ ไม่มี แย่แล้ว ผมเขียนอะไรผิดปะวะ มันเลยไม่มี BR โอ้โห BRAC แล้วก็ K ตัวเดียวเว้ย อ่ะ เดี๋ยว search ยี่ห้อนี้เลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ก็ประมาณ 700 นะ 30 บาทนะครับ นี่ฮะ ยี่ห้อนี้เขามีขายเยอะเลยนะฮะ ผมเคยเห็นอยู่นะ L B R A C K E T นะฮะ นี่ไง อู้ ไม่ถูกเฮ้ย อุ้ย นี่ขายตั้ง700นี่300เลยเหรอ นี่ครับ 390 บาท แพงงี้วะอันเนี้ย <laughs> นะฮะ เมื่อกี้730นะ ตีไป730นะฮะ อันนี้อีก390 บาทนะฮะ ก็เป็น 1,000 แล้วฮะ 1,000 ผมตีเป็น 1,100 แล้วกันอะ ตีกลมๆไปนะ โอ้โห แล้วก็ได้ อันนี้มาครับ นี่ Ulanzi ไอตัวต่อนะฮะ เป็นตัวต่อของ Osmo Action นี่แหละนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งฮะ นี่ฮะ นี่ก็ตัวต่อนะฮะ ไว้เสียบหัวเสียบอะไรก็ว่าไปนี่ฮะ ผม search ให้ดูนะฮะ เมื่อกี้ก็1,000 กว่าบาทคุ้มไปแล้วนะฮะ Ulanzi อะไรนะ Osmo เนี่ย Ulanzi Osmo Action มีไหม นี่ ไม่ใช่ นะฮะผมเคยเห็นอยู่แหละแต่ว่ามันอาจจะ อันนี้มันเป็นมอนะต้องออกไปหน้าโฮม นะเมื่อกี้ก็รวมๆแล้วราคา 1,100 ไปแล้วนะ คุ้มแล้วฮะ ไหนว่าหัวนี่ไง นี่หัวนี้ก็190 บาท นะครับหัวนี้ก็190 บาทเข้าไปแล้วนะครับนี่อันนี้ นี่ก็190 บาท นะฮะตีไป 1,300 แล้วฮะ แล้วก็อันเมื่อกี้ไม่รู้อะไรเนี่ยอันนี้ นะฮะ นี่ อันนี้ก็อันละ143 บาทอันละนะแต่ผมเนี่ยได้มานี้2อันนะ มี2แบบแบบกลมกับแบบ เหลี่ยม นี่แบบกลม143กับ143ตีไป153 100เมื่อกี้ก็ เท่าไหร่อ่ะ โอ้มันก็ 1,500 ได้บ้างครับ นะฮะแล้วก็ นี่ฮะอะไรไม่รู้ โอ้อันนี้เป็น อะไรอ่ะตัวอะแดปเตอร์ 3.5 มิลนะฮะ อะแดปเตอร์ audio ก็คือเสียบไอ้ ไมค์นะตัวนี้ผมมีแล้วนะฮะเดี๋ยวก็เอาไปขายให้เพื่อนๆได้นะฮะCY No ว่า นี่ อะแดปเตอร์ตัวนี้นี่600 กว่าบาทนะ ฮะ เดี๋ยวใครอยากได้ครับขายสัก300อ่ะ <laughs> นะเอาทุนคืนนะขายสัก300 <laughs> เนี่ยครับก็อันนี้ก็เป็น700เข้าไปแล้วนะครับก็เกือบ 2,000 แหละ นะฮะโดยรวมๆในกล่องเนี้ยนะฮะได้มาเกือบ 2,000 แล้วนะฮะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะฮะถ้าคุณอยากได้อะไรไปซื้อเลยนะฮะที่เพจผมไม่ได้รับโฆษณามานะผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็ เขาให้มานะฮะ เขาให้ของมาแบบนี้ผมก็เอามารีวิวให้ดูแหละครับเผื่อใครอยากสนใจอยากได้นะสำหรับคนที่ยังใช้Osmo Action ซึ่งผมว่าคุ้มมากเลยนะฮะ ทั้งหมดก็รวมๆก็เกือบ 2,000 บาทนะครับมีแต่ของที่ผมอยากได้โดยเฉพาะไอ้นี่ นะฮะอันนี้ผมบังเอิญว่ามีแล้วเดี๋ยวใครอยากได้ก็มาซื้อต่อผมแล้วกัน นะคะแล้วก็ได้ฟิลเตอร์ นะฮะได้ตัวต่อได้ housing สำหรับดำน้ำโอ้โหคุ้มค่าสำหรับผมแล้วครับ นะฮะ นี่ L bracket นี่ผมกำลังอยากได้กับไอ อะไรนะไอกล่องนะฮะ โอเคเลยนะครับโอเคนะฮะใครอยากได้ไปติดต่อที่เพจได้นะฮะเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ นะฮะก็เพจชื่อ DJI Sure นะครับ ของเขาขายของดีฮะของดีนะไม่ได้ครับค่าโฆษณานะ ฮะรีวิวตามความจริงจ่ายเอง <laughs> นะฮะโอเคนะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะกด subscription ไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะมีรีวิวอย่างอื่นอีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ